สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมการทำห้องเก็บของบ้านเช่านะคะ พี่น้องนี่ค่ะอุ้ยเขาบอกมันยากมากกว่าจะประกอบได้เนาะมันเยอะมากไอรูเนี่ยมันต้องมาเจาะเยอะมากพี่น้อง เฮ้ย นี่มาดูตะปูเขานะ โอ้ย มาช่วยกันหน่อย ช่วยกันหน่อย Det är inte lätt att så mycket. Så många. Kolla.
Ja,
เยอะมากพี่น้องดู นี่
Small mycket.
เยอะ เล็ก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 อย่างงี้พี่น้องกว่าจะติดเนาะดูไว้เก็บของให้คนเช่าเก็บของพี่น้องของเขา นี่นะ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย นี่ดูรูแต่ละรูเนี่ย ต้องใช้แบบว่าสมาธิ นี่ค่ะ เยอะมาก มันดีไซน์ออกมายังไงก็ไม่รู้ โอ้ย บอกสามีบอกว่าทำไมไม่ซื้อไม้มาก็จบแล้ว เขาก็บอกไม่รู้มันจะเป็นอย่างนี้เนาะ ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ นี่นะคะนี่ยากมากพี่น้องดูโอ้ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยเนาะนี่ค่ะวันนี้อากาศเย็นมาก ดีได้คนเช่ามาช่วยเนาะเขาเป็นเด็กมีก็มีสติสตังนี่ค่ะ นี่หนึ่งสองสามสี่แล้วก็นี่โอ้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะพี่น้องการจะกว่าจะเสร็จเนาะนี่ได้แค่หลายวันแล้วเนาะยังไม่เสร็จเลยทำทีละนิดเลยอากาศก็เย็นเจี๊ยบดู วันนี้+2เมื่อวาน-2โอ้ยเมื่อวานนี้หนาวมากพี่น้อง วันนี้+2ก็ยังเย็นเจี๊ยบนี่ก็จะประกอบประมาณนี้เนาะซ้อนๆกัน นี่แล้วก็จะมีตรงนี้ อย่าโหเลยอย่าโหนี่มันมีสามรูพี่น้องรูกลางมันเล็กมาก
De håller.
ไม่ได้เห็นข้างนอกเราจับข้างในเนาะ Inte sätta in första här. Eller?
Mm.
No? No, it's not right. Yeah. So there, like that.
Yeah.
ต้องให้รูกับรูมันเข้ากัน
Perfect. And I see towards you.
The new film. New film.
รูกับรูอันนี้ต้องเข้ากันนะพี่น้อง มันถึงจะได้ แล้วคมกริบเลย นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ ต้องสามคนสองคนช่วยกัน Oh my god, my god, my god. No, no, no. Så. Man kan du komma hänga den? Det går inte.
Flytta på det.
Nej, du måste hålla det. Jag håller det rätt. Hålla det.
Vadå?
Den. Metall, ja. ไปเช็คติ๊กเดี๋ยวจะ
Ja, ja, ja.
โอ้คัน
Where is the hole?
Jaha, där först.
Oj, sorry.
ใช้เรื่องง่ายๆเลยพี่น้อง โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะยัง โอ้ย นี่นี่เห็นไหม แต่ละรูแต่ละรูเนาะ แล้วก็นี่ นี่ นี่ ดูสิถี่ยิบเลยนะ แล้วก็นี่ข้างบนนี่ด้วยเนาะนี่ ข้างบนนี่นะ แล้วก็ถี่ยิบอุ้ยดีไซน์บ้าบออะไรของเขาก็ไม่รู้เนาะ ดูนะคะพี่น้อง
Yeah.
มันต้องได้ระยะ ต้องมีคนช่วย ต้องใจเย็นทำอันนี้พี่น้อง ตามรูปนี้ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ